เรื่อง เครื่องมือกำจัดความโกรธ เครื่องมือกำจัดความโกรธประการแรกก็คือ ดูวิธีการสร้างแนวความคิดเพื่อไม่ให้เกิดความโกรธ มีท่านผู้รู้ทั้งหลายได้แนะนำไว้มากมาย ตัวอย่างเช่น ให้ระลึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลาย ผู้ซึ่งมีความอดทนและมีเมตตาสูง หรือระลึกถึงพระจริยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลาย ผู้มีความอดทนและมีเมตตา หรือระลึกถึงอานิสงส์ของความเมตตา แล้วก็แผ่ความเมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าการแยกธาตุคือพิจารณาตัวเราและผู้อื่นว่า เป็นเพียงแค่ธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ หรือธาตุหกก็ให้เพิ่มอากาศธาตุและวิญญาณธาตุเข้ามาอีกสองอย่าง เราโกรธอะไรเราก็เหมือนกันก็เป็นเพียงวัตถุธาตุมารวมกันเช่นเดียวกันนั่นเอง ประการที่สอง คือการนำเอาธรรมะบางข้อมาดับความโกรธ ตัวอย่างเช่นขันติความอดทน อดทนไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดหรือทำอะไรในขณะที่โกรธนั้น ความอดทนต่ออารมณ์ที่มายั่วยวนให้โกรธได้นั้น นี่เป็นตบะชนิดหนึ่ง เรากำลังบำเพ็ญตบะโดยการอดทนต่ออารมณ์จะไม่โกรธต่อไป ต่อไปคือธรรมะการฝึกตน ถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นสนามฝึกเป็นบทเรียนให้เราได้ฝึกตนเอง ฝึกกำลังความสามารถในการอดกลั้น ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเท่านั้น จะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย มีสัจจะ ตั้งสัจจะ อธิษฐานไว้เสมอว่า เมื่อเรามีความโกรธจะไม่โกรธ จะไม่ให้ความโกรธนั้นมาครอบงำตัวตนเราได้ ผู้ที่ถูกความโกรธครอบงำแล้วนั้น ย่อมละกุศลคือความดีความฉลาดเสียหมดสิ้น บางคราวเผลอโกรธออกไป เป็นผู้พ่ายแพ้ที่ต้องตั้งสัจจะเอาใหม่ คือคติแบบนักวิทยาศาสตร์ใหม่ก็คือ ทดลอง100 ครั้งล้มเหลว99 ครั้งสำเร็จ1 ครั้ง นั่นคือความสำเร็จ เมื่อตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆที่เพิ่งหัดเดิน กว่าจะเดินได้ก็ต้องล้มแล้วล้มเล่ามากมายหลายครั้งถึงจะเดินได้เป็นผลสำเร็จ มีจาคะความสะอาดหรือสละความชั่วได้แก่ความโกรธนั่นแหละ เพราะความโกรธนั้นเป็นข้าศึกของคุณงามความดี อย่าหวงมันไว้เลย อย่าเอาความโกรธไว้เป็นเพื่อนเลย มันเป็นมิตรเทียมไม่ใช่มิตรแท้ให้ความพอใจในเบื้องต้น มักจะให้ความทุกข์โทมนัสและนำเคราะห์ร้ายมาให้ในบั้นปลาย จงสละมันออกเสียให้ได้ มีหิริโอตปะความละอายความเกรงกลัว คือให้รู้สึกละอายเมื่อโกรธและอายตัวเอง อายลูกหลานหรือคนอยู่รอบๆข้าง ซึ่งบางคนมีความเยือกเย็นความสงบได้มากกว่า ตามความเป็นจริงแล้ว วัยผู้สูงอายุเรานั้น ซึ่งสูงกว่าเขาอยู่แล้ว ก็โดยวัยวุฒิคุณวุฒิตำแหน่งฐานะ ควรที่จะสงบเย็นให้มากกว่าเขาได้ เพื่อประโยชน์แก่ตัวเราเองและเพื่อสอนให้ลูกหลานหรือคนรอบตัวเรานั้นเขาจะได้เห็นเป็นตัวอย่างอีกด้วย ยิ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะผู้สงบ ยิ่งควรละอายให้มากที่จะแสดงความโกรธให้ชาวบ้านได้เห็น อย่าพูดถึงเรื่องที่ว่าจะไปชวนตีชวนต่อยกับใครเลย คำว่าภิกษุนั้นแปลว่าผู้ขอก็ได้แปลว่าผู้ทุบหรือทำลายก็ได้ โดยรูปแบบแห่งการครองชีวิตก็เป็นผู้ขอหมายถึงขอปัจจัยสี่จากชาวบ้านเพียงเพื่อครองชีวิตอยู่ได้ เพื่อให้ไปสู่ความหมายที่อันดับสอง คือคำว่าทุบ หรือทำลายกิเลสนั่นเองอันเป็นสาระของชีวิตสมณะ โดยในที่นี้ภิกษุจึงต้องไม่เป็นผู้ที่รวยทรัพย์ แต่มีอุดมคติในการลดละกิเลส จะได้เพียงใดก็ช่างเถิด แต่ต้องมุ่งไปในทางนั้น จึงให้รู้สึกละอายที่จะโกรธและเกรงกลัวต่อผลของความโกรธนั้นๆจงใช้สติความระลึกได้ ความระวังไม่ให้ขาดสติ พอนึกได้ว่าเราโกรธแล้ว ความโกรธนั้นเกิดขึ้นแล้วนะ จงรีบควบคุมตัวไว้ให้ได้เรียกว่าถึงธรรมะแล้ว จงรีบส่งต่อให้ปัญญา ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจความสว่างแจ่มแจ้งในเหตุผลในปัจจัย รีบดับเหตุปัจจัยหรือสิ่งอันเป็นเชื้อแห่งความโกรธนั้นออกเสีย ความโกรธก็จะดับไปได้เอง ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคือเรื่อง เครื่องมือกำจัดความโกรธเบื้องต้นของผู้ที่เข้ามาถึงธรรมะนั่นเอง โปรดติดตามเรื่อง เหตุปัจจัยแห่งความโกรธในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ